ศาลเจ้าแม่สร้อยดอกหมากนะที่เราจะมากันวันนี้โด่งดังในเรื่องของมาไหว้ขอคู่
ใช่ เพราะว่าก่อนหน้านั้นน่ะเจ้าแม่สร้อยดอกหมากอะผิดหวังจากความรักไงเขาก็เลยแบบเหมือนกับว่าอยากให้คนอื่นสมหวัง อย่าผิดหวังเหมือนเขา
อ้าว เขาปิดแล้ว เขาปิดแล้ว
ใครจะมานะครับ ศาลเจ้าแม่สร้อยดอกหมากก็อย่าลืมเช็คเวลานะครับ วางแผนดีๆเพราะเขาเปิดเปิดเช้านะเปิดเจ็ดโมงแล้วก็ปิดห้าโมงเย็น ซึ่งวันนี้หกโมงแล้ว ซึ่งไม่ทันนะฮะ
เป็นเศร้าค่ะ ปิด ปีนี้อีฉันจะไม่มีคู่อีกแล้วเหรอคะ
กราบขอบคุณทุกคนที่ดูกันจนมาถึงท้ายคลิปนี้ได้นะสำหรับใครที่ชอบ
กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กด subscribe ให้เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับที่ช่อง On Way
เออคอมเมนต์มาหน่อยคอมเมนต์มาหน่อยอ่า
อ่าชอบไม่ชอบยังไงคอมเมนต์มา
ใช่สำหรับคลิปนี้
เรา ขอลาไปก่อนแล้ว
ขอเต้อยู่หลังกล้องก็ bye bye แล้วไปแล้วจ้า
ที่เป็นคนแบกกล้อง
bye bye